เรื่อง การแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในบริเวณถนนประชาอุทิศนะครับช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับและ สามเก้าศูนย์สองนะครับท่านแอนสิริวลัยกนกนะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมมีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านมนพร เจริญศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เชิญท่านแอนสิริวลัยกนกถามคำถามแรกเลยครับเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวแอนสิริวลัยกนกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตทุ่งคุเขตราชบูรณะแขวงราชบูรณะพรรคประชาชน ดิฉันขอใช้โอกาสนี้สอบถามผ่านท่านประธานไปยังท่านมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนะคะ ถึงปัญหาเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณแยกทุ่งคุ แยกทุ่งคุถือเป็นจุดตัด ถนนประชาอุทิศทรสามเก้าศูนย์หนึ่งและทรสามเก้าศูนย์สองเชื่อมต่อระหว่างเขตทุ่งคุ สมุทรปราการ และบางขุนเทียนพระประแดงซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการบริเวณนี้ยังเป็นประตูสู่ชุมชน ขนาดใหญ่ มีทั้งหมู่บ้านจัดสรร โรงเรียน สถานประกอบการซึ่งในแต่ละวันจะมีรถนะคะในช่วงเร่งด่วนไม่ต่ำกว่า สี่พันสองร้อยสิบ คันต่อชั่วโมง ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถขนส่งสินค้ารถบรรทุก นะคะที่วิ่งผ่านแยกนี้ ดิฉัน ได้รับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน เป็นจำนวนมาก การจราจรติดขัดแยกทุ่งครุก่อให้เกิดปัญหาหลายด้านที่ส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และเศรษฐกิจในพื้นที่โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า หรือหกโมงเย็นออกจากบ้านหกโมงเช้านะคะเพื่อไปทำงานหรือไปโรงเรียนให้ทันเวลา เด็กนักเรียนหลายคนที่ต้องตื่นเช้ามืด และหมดแรงตั้งแต่ยังไม่ได้ทันถึงห้องเรียน นอกจากนี้นะคะยังมีผู้สูงอายุและคนที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้านะคะในการเดินทางนานๆนอกจากนี้ เกิดการสูญเสียทางด้านโอกาสทางเศรษฐกิจ สำหรับผู้ที่ประกอบการในพื้นที่เพราะลูกค้าไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาเมื่อพบกับปัญหาการจราจร การแก้ปัญหาทำอย่างไรคะให้เกิดเป็นรูปธรรม ที่จะให้เกิดผลภาพรวมและคุณภาพชีวิต ของคนในพื้นที่ ไม่ให้คนในพื้นที่ทุ่งครุนั้นรู้สึกถดถอย ประชาชนรู้สึกหมดหวัง กับการเดินทางที่ไม่มีเวลาคุณภาพให้กับครอบครัวหรือกิจกรรมที่มีความสำคัญกับชีวิตมากพอ หลายครอบครัวต้องแบกรับภาระภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ทั้งค่าเดินทางและค่าดูแลสมาชิกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกับความเหนื่อยล้าในการเดินทางในแต่ละวัน ดังนั้น การเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณแยกทุ่งครุ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่ยังหมายถึงการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง โครงการสะพานข้ามแยกเกิดจากข้อเสนอของดิฉันและเสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่ ที่ต้องการให้รัฐบาลเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่เรื้อรังมานาน การสร้างสะพานข้ามแยกทุ่งครุจะช่วยลดปัญหาระยะเวลา ที่เราจะรอสัญญาณไฟจราจร การบรรเทาปัญหารถติดสะสมในชั่วโมงที่เร่งด่วน ดิฉันจึงขอตั้งคำถามถึงท่านรัฐมนตรีช่วย ในประเด็นสำคัญ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง สำหรับโครงการสะพานข้ามแยกทุ่งครุ กระทรวงคมนาคม มีความเห็นและมีแนวทางอย่างไรในการที่จะผลักดันโครงการนี้ที่ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ดิฉัน ขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะช่วย รับปากกับประชาชนในพื้นที่ว่าจะกำหนดแผนงานที่กรอบเวลาชัดเจนในทุกขั้นตอนตั้งแต่การศึกษาความเหมาะสมการออกแบบ รายละเอียดการจัดสรรงบประมาณการเวนคืนที่ดินจนถึงการก่อสร้าง จะนำแผนนี้ไปสู่สาธารณะอย่างเปิดเผยเพื่อให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนสามารถติดตามตรวจสอบการวางแผนชีวิตของตนเองได้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ทราบผลประโยชน์อย่างแท้จริงในแง่ของการมีส่วนร่วมของประชาชน กระทรวงมีแนวทางในการเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือสร้างกลไกให้ประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วม ในการออกแบบและการกำกับติดตามโครงการนี้อย่างไร เพื่อให้โครงการนี้ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและสร้างความโปร่งใสในการดำเนินการ ดิฉันขอทราบรายละเอียดด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามแรกครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านแอนสิริวลัยกนกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนค่ะฉันต้องขอถือโอกาสนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้ถามกระทู้ถามทั่วไปและเป็นคำถามที่กระทรวงคมนาคมอยากจะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครได้รับทราบถึงกระทรวงคมนาคมที่ได้ให้ความใส่ใจต่อเส้นทางการเดินทางแล้วก็แน่นอนค่ะกระทรวงคมนาคมจะไม่ท่านพี่น้องประชาชนในกรุงเทพหมดหวังอย่างแน่นอนค่ะฉันขออนุญาตฉายภาพรวมของเส้นทางดังกล่าวนะคะทางหลวงสายสามเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สายสามเก้าศูนย์สองค่ะ กระทรวงคมนาคมได้กำหนดเส้นทางสามเก้าศูนย์หนึ่งและก็สามเก้าศูนย์สองนะคะซึ่งเป็นทางหลวงพิเศษนะคะที่เชื่อมต่อกับทางหลวงสายหมายเลขเก้าเขาเรียกว่าสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกนะคะช่วงสุขสวัสดิ์บางขุนเทียนแล้วก็เป็นโครงข่ายทางหลวงทางหลวงที่เชื่อมต่อกับการเดินทางของชุมชนเมืองไปยังโครงข่ายของคมนาคมซึ่งเป็นสายหลักนะคะฉันขอชี้ให้เห็นถึงจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับทางหลวงสาย สามศูนย์สามหรือว่าถนนสายสุขสวัสดิ์นะคะตัดผ่านพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราสมุทรปราการเชื่อมกับแขวงทุ่งครุนะคะแขวงท่าข้ามแขวงแสมดำแล้วก็เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปจุดสิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าหรือว่าเราเรียกว่าพระรามสองนะคะแล้วก็ เชื่อมกับทางหลวงหมายเลขเก้านะคะถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านทิศตะวันตกค่ะระหว่างเส้นทางดังกล่าวนะคะที่พี่น้องประชาชนเชื่อมต่อไปยังถนนประชาอุทิศถนนบางขุนเทียนแถบชายทะเลนะคะเพื่อให้เห็นภาพโดยรวมค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะ สภาพปัจจุบันของเส้นทางดังกล่าวอยู่นะคะสามเก้าศูนย์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นสายสีม่วงนะคะก็จะเห็นว่าทางด้านทิศใต้ของเป็นทางหลวงพิเศษสายหมายเลขเก้าเป็นเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สามถนนสุขสวัสดิ์นะคะถึงทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าแยกพระรามสองระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตรค่ะได้ก่อสร้างถนนเป็นสองช่องจราจรเป็นช่วงๆระยะทางประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรยังคงเหลือช่วงนะคะที่ยังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างนะคะก็คือเป็นจะเห็นตรงเส้นสีเหลืองนะคะที่ยังที่ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างนะคะก็เนื่องจากว่าติดขัดพื้นที่นะคะที่เรียกว่าติดขัดเรื่องพื้นที่เรื่องของ การที่ยังเรายังไม่ได้พื้นที่ดำเนินการก่อสร้างนะคะซึ่งจะเห็นว่าตรงสีส้มฝั่งซ้ายนะคะ เรายังมีพื้นที่ยังติดขัดที่ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้นะคะ พอมาดูเส้นทางหลวงหมายเลขสามเก้าศูนย์สองนะคะสายตรงสีชมพูนะคะอยู่ทางด้านทิศเหนือของทางหลวงพิเศษสายหมายเลขเก้านะคะช่วงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สามถนนสุขสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นทางหลวงหมายเลขสามสิบห้ามีระยะทางประมาณ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะกรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วขนาดสองช่องจราจรนะคะเกือบ เกือบตลอดเส้นทางที่ท่านสมาชิกได้เห็นนะคะก็ยังมีเส้นทางช่วงหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะคะคือก่อสร้างทางหลวงตรงนี้นะคะ เป็นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะคะเนื่องจากติดขัดในเรื่องของการพื้นที่เขตทางนะคะจะอยู่สีส้มฝั่งขวาที่ชั้นวงกลมไม่เห็นนะคะเป็นสีส้มฝั่งขวาที่เน้นเป็นรูปวงกลมวงกลมนะคะซึ่งตรงนี้ยังติดขัดเรื่องของการขยายเขตทางนะคะก็ขออนุญาตบรรยายถึงสภาพเส้นทางของการจราจรที่ท่านสมาชิกได้พูดไปสักครู่นะคะว่า สภาพการจราจรแยกทุ่งครุค่ะ เนื่องจากแยกตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางที่มีความหนาแน่นแล้วก็เป็นตำนานที่ถ้าเกิดคนเดินทางไปทุ่งครุก็พยายามที่จะไม่ใช้เส้นทางนี้เพราะว่าช่วงเช้านะคะมีการจราจรที่หนาแน่นแล้วก็ทำให้การจราจรการจราจรแยกทุ่งครุเนี่ยค่ะเป็นจุดตัดของทางหลวงหมายเลขสามเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ทางหลวงสายหมายเลขสามเก้าศูนย์สองที่กิโลเมตรสองนะคะบวกห้าสี่ศูนย์กับถนนประชาอุทิศนะคะซึ่งถนนประชาอุทิศอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครไม่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมนะคะแต่ว่าในลักษณะสองทางแยกตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่มีบริเวณใกล้เคียงกันนะคะก็จะทำให้เกิดการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะที่กระทรวงคมนาคมก็ได้รับทราบปัญหาแล้วก็ได้ตระหนักดีว่าเราจะมีการวางแผนกันอย่างไรที่จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะจึงได้มีการออกแบบแล้วก็สำรวจแล้วก็กำหนดเป็นแนวทางการจราจรแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะฉันขออนุญาตการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นก่อนนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราได้งบประมาณเพียงแค่ปีเดียวนะคะก็ได้รับการจัดสรรในวงเงินงบประมาณนะคะ หกล้านห้าแสนบาทนะคะหก หกล้านเก้าห้าแสนบาทนะคะประมาณ หกจุดห้า ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างนะคะให้ดำเนินการเนี่ยขยายสองช่องจราจรพร้อมระบบระบายน้ำนะคะแล้วก็ทางเท้านะคะรวมทั้งบริเวณแยกทุ่งคุนะคะทั้งสองแห่งนะคะคือแบบกึ่งวงเวียนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างอยู่นะคะก็ต้องช่วงนี้ก็ขออภัยในความไม่สะดวกแต่ว่าจะดำเนินการก่อสร้างในช่วงแล้วเสร็จนะคะประมาณโดยมีการเริ่มก่อสร้างตอนเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จก็คือประมาณเดือนหน้านะคะก็จะดำเนินการแล้วเสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ขออนุญาตว่าเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะสามารถทำให้พี่น้องตรง บริเวณแยกดังกล่าวบริเวณชุมชนดังกล่าวนะคะสามารถที่จะเดินทางไปมาด้วยความสะดวกนะคะนี่คือการแก้ไขปัญหาในในระยะสั้นพอมาดูค่ะการแก้ไขปัญหาในระยะกลางนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะจากปัญหาที่เรามองว่าสะสม กระทรวงคมนาคมก็ได้มีการวางแผนว่าการแก้ไขปัญหานอกจากระยะสั้นแล้วระยะกลางจะทำอย่างไรระยะยาวจะทำอย่างไรในระยะกลางเราจึงได้จัดสรรเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะในการก่อสร้างถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง ในช่วงของพระประแดงบางแคตอนทุ่งครุนะคะแสมดำนะคะซึ่งระยะทางที่จะดำเนินการก่อสร้างก็คือ สามจุดหนึ่งสองศูนย์ กิโลเมตรแล้วก็ขยายก่อสร้างเป็นสองช่องจราจรเพิ่มเติมในช่วงพื้นที่ที่มีระยะทางทั้งสิ้น สี่จุดแปดศูนย์ กิโลเมตรวงเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะซึ่งการพิจารณาดังกล่าวขณะนี้นะคะทางอนุงบประมาณเนี่ยไม่ได้ตัดโครงการนี้นะคะแต่ก็มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สภาการพิจารณาในวาระของงบประมาณในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ยน สิบสามถึงสิบห้า นะคะในเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอความกรุณาท่านสมาชิกได้ยกมือผ่านด้วยนะคะเพราะท่านจะได้บอกว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ท่านได้มีโอกาสสนับสนุนงบประมาณของกระทรวงคมนาคมค่ะเมื่อได้รับการก่อสร้างแล้วนะคะถนนเส้นทางดังกล่าวนะคะก็จะดำเนินการแล้วเสร็จซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการผูกพันนะคะสามปีนะคะเริ่มสร้างปี หกเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะเมื่อเราเปิดบริการเส้นนี้แล้ว สามเก้าศูนย์หนึ่ง ก็จะมีความต่อเนื่องไปนะคะให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะสัญจรไปมาโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ซอยประชาอุทิศนะคะเจ็ดสิบหกซอยเจริญสุขนะคะซอยร่วงโพล่างนะคะแล้วก็ซอยอนามัยงามเจริญรวมทั้งเส้นทางดังกล่าวก็จะทำให้ปริมาณการจราจรแยกทุ่งครุนี้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะดิฉันได้เห็นถึงเส้นที่เป็นประสีแดงแล้วก็เส้นทึบนะคะซึ่งตามสไลด์ที่ท่านเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าท่านสมาชิกได้เห็นว่าภาพตรงนี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะได้มีการขยายตรงช่วงเส้นที่เป็นสีแดงทึบแล้วก็เส้นประนะคะ หันมาดูค่ะการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะคะจะเห็นว่าจะเหลือเพียงอีกสองช่วงนะคะในระยะยาวก็คือการพัฒนาเส้นทางให้เต็มรูปแบบนะคะนั่นก็คือในจะทำอย่างไรที่จะขยายเส้นทางเต็มรูปแบบไปจนถึงพระรามสองนะคะซึ่งก่อนจะถึงพระรามสองเรายังไม่มีการขยายเขตทางนะคะก็จะเห็นว่าถนนทางหลวงที่จะทำยังไงจะไปถึงพระรามสองให้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของการปรับปรุงแยกทุ่งครุด้วยรูปแบบที่เหมาะสมนะคะเพิ่มประสิทธิภาพ ในโครงการดังกล่าวค่ะท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกคะจริงๆโครงการเหล่านี้โครงการตรงนี้นะคะที่เหลือเส้นปะเนี่ยเราเสนอขอรับงบประมาณในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ปรากฏว่าถูกตัดในชั้นงบประมาณค่ะ จึงทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินการโครงการดังกล่าวได้นะคะ เราจึงได้ทำแผนนี้นะคะในการที่จะเสนอขอรับงบประมาณนะคะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งหากได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้วเราก็จะมีการสำรวจออกแบบรายละเอียดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสำรวจออกแบบแล้วนะคะ ก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเสนอขอออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินนะคะ ก็ประมาณหนึ่งปี หลังจากเสนอสำรวจออกแบบแล้ว ออกกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินหนึ่งปีแล้ว นั่นก็คือมีความพร้อมสมบูรณ์แล้วก็จะขอรับงบประมาณนะคะ ในการก่อสร้างอีกประมาณ อีกสองปีให้หลังจากที่เราได้มีการสำรวจออกแบบแล้ว ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าแผนการดังกล่าวนะคะ กระทรวงคมนาคมได้ให้ความใส่ใจ แล้วก็จะพยายามทำถนนเส้นนี้ให้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาไม่ต้องมีความแออัด แล้วก็มีคุณภาพชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีความหวังกับรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรต่อไปค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามแรกของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับเชิญคุณ แอนสิริถามเป็นครั้งที่สองครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะ ว่าการกระทรวงคมนาคมของเรานะคะที่วันนี้นะคะท่านได้ให้ความสำคัญและก็มาตอบประเด็นนี้ได้อย่างชัดเจนและก็ทุกคำถามซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดิฉันจะถามในข้อต่อไปก็ได้ท่านก็ได้ตอบในระยะสั้นระยะกลางนะคะและระยะยาวที่ดิฉันก็เคยตอบกับพี่น้องประชาชนทั้งสามระยะนะคะซึ่งในสิ่งนี้นะคะก็ดิฉันต้องขอ เรียนนิดนึงนะคะว่าทำไมเราถึงต้องพูดถึงแยกทุ่งครุ ตรงบริเวณจุดตัดนะคะทรสามเก้าศูนย์หนึ่งทรสามเก้าศูนย์สองซึ่งในถนนประชาอุทิศที่ท่านได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะเป็นถนนประชาอุทิศอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครก็จริงแต่ถนนสองข้างทางไม่สามารถขยายถนนได้นะคะเพราะทั้งสองข้างทางเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนนะคะเป็นทั้งผู้ประกอบการมีห้างสรรพสินค้านะคะและโรงเรียนวัดจึงไม่สามารถที่จะขยายถนนได้ ทุกคนก็ต่างหลีกเลี่ยงเส้นทางเพื่อที่จะไปออกทางเลียบทางด่วนที่เป็นจุดตัด นะคะถนนใหม่ ดังนั้นนะคะดิฉันเองนะคะก็ นะคะ ในประเด็นที่ได้ถามไปนะคะประเด็นที่สองท่านก็ได้ชี้แจงไปนะคะว่าดิฉันเองก็ได้สนับสนุนในงบของระยะกลางนั่นก็คือ นะคะทางที่จะวิ่งนะคะทรสามเก้าศูนย์หนึ่งนะคะที่มีงบประมาณในการขอเข้ามาแล้วในปีหกเก้าดิฉันก็นะคะก็ยินดีที่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่และถนนละแวกใกล้เคียงนะคะในการที่จะจัดสรรงบตรงนี้นะคะแล้วก็ท่านก็ได้มาชี้แจงในเรื่องของการที่จะสร้างในปีหกเก้านะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องนะคะในบริเวณทุ่งคุของดิฉันแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ดิฉันเองก็ยังเป็นห่วงนะคะในปีเจ็ดสิบนะคะก็ สิ่งนี้ก็คือเรื่องของสะพานข้ามแยกนั่นคือเป็นแผนระยะยาว นะคะก็ยังไงไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นที่มีผลจะเปิดในเดือนหน้าระยะกลางที่จะมีการสร้างในปีหกเก้าแต่แผนที่จะทำนะคะต่อไปนั่นคือการทำสะพานข้ามแยกที่ดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะเพราะว่าทรสามเก้าศูนย์สองมีการทำสะพานนะคะข้ามแยกบางขุนเทียนมาทำให้ปัญหาติดนะคะในที่บริเวณแยกทุ่งคุคือแยกที่ดิฉันได้พูดถึงในวันนี้นะคะจึงอยากให้ไม่ว่าทุกระยะนะคะที่มีการทำอยากให้นะคะ ทางกระทรวงคมนาคมนะคะตอบชัดนะคะในเรื่องนี้นะคะว่าเราจะมีการทำสะพานข้ามแยกดิฉันยินดีสนับสนุนนะคะในการจัดสรรงบประมาณตรงส่วนนี้ที่จะช่วยให้กรมทางหลวงเรานะคะได้มีงบประมาณจัดสรรให้กับพื้นที่นะคะดิฉันก็มีความเป็นห่วงที่จะไปต่อนะคะถึงพื้นที่สมุทรปราการเช่นเดียวกันที่จะติดต่อเนื่องไป นะคะก็ดิฉันก็ต้องขอบคุณนะคะที่เป็นคำถามที่อยากให้นะคะท่านนะคะช่วยตอกย้ำนะคะแล้วก็เน้นย้ำให้กับพี่น้องประชาชนว่าวันนี้นะคะทุกแผนนะคะเราจะมีการนะคะทำสะพานข้ามแยกนะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในเขตทุ่งครุและละแวกใกล้เคียงค่ะ
ท่านท่านรัฐมนตรีจะมีอะไรจะตอบต่อไหมครับเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามของท่านสมาชิกนะคะ เนื่องจากสักครู่ที่ฉันได้พูดถึงวงเงินงบประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเป็นสะพานข้ามแยกอยู่ในนั้นด้วยค่ะ สะพานข้ามแยกอยู่ในงบประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะคะ เนื่องจากประเด็นที่ท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างใน กรอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ก็อยู่ในสะพานข้ามแยกอยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณนี้ด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันบอกว่า ในสิ่งที่มีปัญหาคือแยกทุ่งครุแล้วก็เชื่อมต่อไปในถนนสายต่างๆ ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปถึงท่านสมาชิกนะคะว่ามิติของการเดินทางทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องในกรุงเทพมหานคร พี่น้องในภูมิภาคเนี่ยสามารถเดินทางสัญจรไปมาด้วยความสะดวกรวดเร็ว กระทรวงคมนาคมนอกจากเรามีมิติของการใช้รถใช้ถนน ทางบกแล้ว เราก็ยังมิติของการก่อสร้างระบบรางนะคะ ซึ่งขณะนี้รางระบบรางก็ต้องบอกว่าในบริเวณดังกล่าวเรามีรถไฟฟ้าสายสีม่วงอยู่นะคะ ซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจรในแขวงทุ่งครุเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะคะ ที่พื้นที่อำเภอพระประแดงเรายังมีเรื่องของโครงข่ายระบบรางนะคะ คือรถไฟสายสีม่วงที่ ช่วง เตาปูนนะคะ ราชบูรณะนะคะ วงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นโครงการยกระดับวิ่งไปตามถนนสุขสวัสดิ์บางแคนะคะ ไปสิ้นสุดที่แผนกประชาถนนประชาอุทิศ ข้ามทางพิเศษนะคะ เฉลิมมหานครผ่านสามแยกพระประแดง แล้วก็ไปสิ้นสุดสถานีครุในนะคะ ก็คือในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการก่อสร้าง ถ้าดิฉันเชื่อว่าถ้าปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม การก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ การเดินทางของพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือนะคะ ทางรถแล้วก็ทางรางที่เราพูดว่าการเดินทางที่ไร้รอยต่อ ก็สามารถที่จะให้พี่น้องกรุงเทพมหานครมาใช้บริการลดการคมนาคมขนส่งทางรางมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดความแออัดของการใช้รถใช้ถนนบนถนนเส้นทางดังกล่าว แล้วก็ขอเน้นย้ำค่ะว่าทุกคำถามของพี่น้องประชาชนนะคะ ก็ ที่ท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยนะคะ ทางเราเองก็ได้มีความใส่ใจ แล้วก็จะดำเนินการตามแผนด้วยการใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างโปร่งใส และฉันเชื่อมั่นว่าการยกระดับโครงข่ายของกระทรวงคมนาคม ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ยกระดับของระบบเศรษฐกิจเกิดการจ้างงาน และยกระดับของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน และก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ฉันเชื่อมั่นว่ากระทู้ถามทั่วไปของท่านสมาชิกจะส่งผลให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจ แล้วก็ได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนี้ แล้วก็ความใส่ใจของกระทรวงคมนาคมต่อพี่น้องในกรุงเทพมหานครนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ และขอบคุณผู้ถามคือคุณแอนสิริวลัยกนกด้วยนะครับจบกระทู้ถามที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ ครับ